สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สาวกรี๊ดลั่นบ้าน ถูก 36 ล้าน อยู่จังหวัดใกล้ๆนี่เอง สาวถูกรางวัลที่ 1 รับคนเดียว 36 ล้าน อยู่ใกล้ๆนี่เอง ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับผลสลากกินแบ่งรัฐบาล วันที่ 17 มกราคม 2566 รางวัลที่ 1 รางวัลละ 6 ล้านบาท 812 519 เลขหน้า 3 ตัว 2 รางวัล รางวัลละ 4,000 บาท 443 389 เลขท้าย 3 ตัว 2 รางวัล รางวัลละ 4,000 บาท 849 564 เลขท้าย 2 ตัว 1 รางวัล รางวัลละ 2,000 บาท 47 ล่าสุดหลังประกาศผลรางวัล CEO Not รีบหาลอตเตอรี่ใบจริง แล้วเตรียมเงินสด 36 ล้านบาท เดินทางไปมอบให้เศรษฐีป้ายแดงของกองสลากพลัส คุณหยาดพิรุณและคุณป้า ได้สัมผัสลอตเตอรี่ใบจริง และเงินสดกองโต โดยอยู่ในพื้นที่เขตสายไหม กรุงเทพมหานคร นั่นเอง ทางทีมงานสยามนิวขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ